157
57
157 ใช่ไหม
จ้า 57
มีตู้เย็นไหมคะ
นี่ แล่เลยใช่ไหม แล่จากกันเลยใช่ไหม ตัดหัวเปล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องตัดหัว แต่แล่เลยใช่ไหม แล่หัว
แล่เลย ได้แบ่งครึ่งอ่ะ
โอเค
โอนแล้วนะคะ
นี่เรามีเมนูปลานะคะเพื่อนๆ
นี่
อันนี้เรามีเมนูปลา
แล้วก็
อย่าลืมเอาขี้
เออ รู้แล้ว
ใส่
นี่ แล้วก็ไปทำตอนไหนเนี่ย ทำหวยตอนไหน
เจ้าเอาเบอร์ มันต้องเข้าไลน์กันไหมล่ะยาย
ทำไม่เป็นให้น้อง
ยายมีไลน์ไหมอะ
มีสิ
เออ
ให้น้องทำดิ
เอามือถือค่อยทำเป็น
เอาทำเป็น โอเค รู้เรื่อง
เออ
ถามว่ายังไง
สแกน เดี๋ยวยายแป๊บหนึ่งนะ หนูกำลังเข้า 60 แป๊บหนึ่งหนูจะหยุดทันที โอเคนะ เปิดไลน์ไว้เลย
อันไหนคือไลน์อ่ะเนี่ย อันนี้ไลน์หรือไหน สีเขียวหรือสี
นี่ละ นี่ นี่ เป็นไลน์แล้วทีนี้ เดี๋ยวรอให้ตัวนี้ออกก่อน แป๊บหนึ่ง
ได้ใช่ไหม
ได้
ทำไม่เป็นหรอก ชื่ออะไร นี่นึกอยู่เลย เนี่ย ยายก็ต้องถูกแน่เลยว่า เห็นบอกว่ามาเบิ้ลเบิ้ล จะบอก 88 วันนั้นน่ะ 77 บอกว่า
ใช่
เออว่ะ
มันจะเป็น
ฉันฟังไม่ได้ยินไง 77 นี่มันจะออกเหรอวะ มันเบิ้ล มันเล่นหลายตัวป่ะ
แค่นั้นแหละ
เนอะ โอ้โห สุดยอดเลย ถูกบ่อยป่ะ
มันอยู่นี่ถูกทุกงวดเลยยาย
โอ้โห อยากได้มาไง
มด
นึกว่าจะหวง
มด มาเข้าไลน์ให้ยายหน่อย
ทำไลน์หน่อยดิ
สแกนเข้าไลน์ทำยังไง มันทำเข้าสแกนให้หน่อยนี่
สแกนไลน์อ่ะ
เออ ทำไงเอา
เพิ่มเพื่อนได้ปะ กดไปมองนี้
เดี๋ยวยายจะสแกน ยายจะเข้าสแกนนะ โอเคนะ